ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สองหนึ่งเก้า ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการณ์อันใดอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้ และลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนั้นไซร้ ท่านว่าลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น ถ้าภายหลังที่ได้ก่อหนี้ขึ้นแล้วนั้น ลูกหนี้กลายเป็นคนไม่สามารถจะชำระหนี้ได้ไซร้ ท่านให้ถือเสมือนว่าเป็นพฤติการณ์ที่ทำให้การชำระหนี้ตกเป็นอันพ้นวิสัยฉะนั้น มาตรานี้เป็นเรื่องการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยซึ่งเกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้ และเป็นพฤติการณ์ซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ดังนี้ถือว่าลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น คำว่าพฤติการณ์ซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนั้น หมายความว่า พฤติการณ์อย่างใดก็ได้ กฎหมายมิได้กำหนดเอาไว้ ขอเพียงอย่างเดียวคือต้องไม่ใช่พฤติการณ์ที่ลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ เช่น อาจเป็นพฤติการณ์ที่เกิดจากเหตุสุดวิสัย เป็นพฤติการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมีกฎหมายห้าม เช่น ทำสัญญาขายข้าวสารโดยให้ส่งออกไปต่างประเทศ หลังทำสัญญาเสร็จมีกฎหมายบังคับห้ามส่งออกข้าวสารนอกประเทศ ดังนี้ถือว่าไม่ใช่เพราะความผิดของลูกหนี้ที่ทำให้การชำระหนี้นั้นไม่สามารถจะกระทำได้ ลูกหนี้จึงหลุดพ้นจากการชำระหนี้ รวมทั้งเป็นพฤติการณ์ที่เกิดจากอุบัติเหตุด้วย เป็นต้น ข้อสังเกตที่หนึ่ง กรณีที่จะใช้ความตามมาตรา สองหนึ่งเก้า นี้ได้ จะต้องเป็นกรณีที่ว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยภายหลังจากที่ได้ก่อหนี้กันขึ้นแล้วเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกรณีที่การพ้นวิสัยเกิดขึ้นก่อนการก่อหนี้ ก็ไม่อาจจะนำบทบัญญัติของมาตรา สองหนึ่งเก้า ไปใช้ได้ แต่กรณีดังกล่าวก็ต้องเป็นไปตามหลักทั่วไปเกี่ยวกับนิติกรรม ตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ที่ว่า การใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามโดยชัดแจ้งกฎหมายก็ดี เป็นการพ้นวิสัยก็ดี เป็นการขัดขวางต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนก็ดี การนั้นท่านว่าเป็นโมฆกรรม เช่น ทำสัญญาขายม้าชื่อสายฝน แต่ปรากฏว่าขณะทำสัญญาม้าชื่อสายฝนได้ตายไปก่อนหน้านั้นแล้วตั้งหลายวัน โดยที่คู่กรณีไม่ทราบ ถือว่าสัญญาดังกล่าวเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ เพราะมีวัตถุประสงค์เป็นการพ้นวิสัย ผลก็คือ ผู้ขายต้องคืนราคาให้ผู้ซื้อ และผู้ซื้อก็ไม่มีสิทธิเรียกให้ส่งมอบม้า สอง ถ้าการชำระหนี้ยังเป็นวิสัยที่จะทำได้ แต่ในการชำระหนี้นั้น ลูกหนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก หรือว่ามีอุปสรรคเป็นอย่างอื่นในการชำระหนี้ดังกล่าวนั้น กรณีเช่นนี้ถือว่ายังไม่เป็นพฤติการณ์อันทำให้การชำระหนี้นั้นกลายเป็นพ้นวิสัยตามมาตรา สองหนึ่ง เก้า นี้ ตัวอย่างเช่น ก ทำสัญญาขายน้ำตาลทรายให้ ข ปรากฏว่า ก ไม่สามารถหาน้ำตาลทรายมาส่งมอบให้ ข ได้ เพราะหลังทำสัญญา น้ำตาลทรายได้มีราคาสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ ก ต้องลงทุนมากขึ้นและขาดทุนย่อยยับ ดังนี้ ก จะอ้างเหตุดังกล่าวเป็นข้อแก้ตัวตามมาตรา สองหนึ่งเก้า นี้ไม่ได้ สาม ผลของมาตรา สองหนึ่งเก้า ที่ว่า ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น หมายความว่า ลูกหนี้ไม่ต้องทำการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ อีกทั้งไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมให้แก่เจ้าหนี้อีกด้วย สี่ การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยตามมาตรา สองหนึ่งเก้า นี้ อาจเป็นกรณีที่พ้นวิสัยไปทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนก็ได้ เช่น ทำสัญญาขายม้าห้าตัว ปรากฏว่าก่อนส่งมอบม้า มีโรคระบาด ทำให้ม้าตายสองตัว ดังนี้ผู้ขายก็หลุดพ้นจากการชำระหนี้เฉพาะม้าสองตัวที่ตาย และต้องส่งมอบม้าที่เหลืออีกสามตัวให้ผู้ซื้อ วรรคสอง เป็นกรณีที่มีผลเป็นอันให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้เช่นกัน กล่าวคือ ถ้ามีพฤติการณ์ที่ลูกหนี้กลายเป็นคนไม่สามารถชำระหนี้ได้ เกิดขึ้นภายหลังที่ได้มีการก่อหนี้ขึ้นแล้ว ก็ให้ถือเสมือนว่าเป็นพฤติการณ์ที่ทำให้การชำระหนี้ตกเป็นอันพ้นวิสัย ก็คือถือว่าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยนั่นเอง ข้อสำคัญจะต้องเป็นพฤติการณ์ที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ก็คือจะโทษลูกหนี้ไม่ได้ ความตามวรรคสองนี้มุ่งหมายกรณีของหนี้อันมีวัตถุประสงค์แห่งหนี้เป็นการกระทำของตัวลูกหนี้ และผลแห่งการหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามวรรคสองนี้ ลูกหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ รวมทั้งไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าหนี้อีกด้วย